ตอนที่ 3 ทัวร์ฮาแหลก วันนี้เป็นวันแรกที่กี้ทามและปลาต้องทำงานร่วมกันในการนำทัวร์กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษตรงที่พวกเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษได้ ซึ่งเป็นภาษากลางที่ไกด์ในทีมของกี้ใช้สื่อสารกันตามปกติ กี้รู้ทันทีว่าวันนี้จะเป็นวันที่ท้าทาย แต่เธอไม่รู้เลยว่าจะเป็นวันที่ฮาและพิลึกขนาดไหน กี้มองดูรายชื่อนักท่องเที่ยวแล้วหันไปหาทามและปลา โอเควันนี้เราจะพากลุ่มนักท่องเที่ยวจากประเทศที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ทุกคนพร้อมไหม ทาม ยิ้มและทำท่าทางตื่นเต้น พร้อมครับ แต่ผมว่าเราต้องเตรียมท่าทางกันเยอะหน่อยนะพี่กี้ คงต้องใช้ภาษามือกันเยอะพอสมควร ปลา หัวเราะ ทามพูดถูกเราอาจจะต้องเต้นให้เขาดูด้วยซ้ำ ไม่งั้นพวกเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เราพยายามจะบอก เมื่อนักท่องเที่ยวมาถึง กี้ทามและปลาต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขาเริ่มแนะนำตัวและบอกแผนการท่องเที่ยวของวัน แต่ทันทีที่กี้เริ่มพูดเธอก็สังเกตได้ว่านักท่องเที่ยวดูงงงวยและไม่ค่อยเข้าใจ กี้พยายามพูดช้าลงและชัดเจน We are going to the Grand Palace. Today you will see the beautiful temple. นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง พูดคุยกันเองเป็นภาษาที่ไกด์ฟังไม่เข้าใจและทำท่าทางงงงวย ทามเห็นสถานการณ์เริ่มชุลมุนเขาจึงคิดอะไรบางอย่าง พี่กี้พี่ปลาครับ ผมว่ามาลองใช้ท่าทางดีกว่า ทามเริ่มทำท่าทางประกอบการอธิบายสถานที่ โดยใช้ท่าชี้ไปที่ภาพวาดของวัดพระแก้วที่เขาเตรียมมา จากนั้นทำท่าตื่นเต้นเหมือนเห็นอะไรที่สวยงาม นักท่องเที่ยวเริ่มเข้าใจมากขึ้นและหัวเราะออกมา ปลาเข้าร่วมกับทาม ใช่แล้วจ้า แล้วถ้าเราไปถึงวัดพระแก้ว พวกคุณจะได้เห็นทำท่าไหว้สวยๆ เราจะได้ไหว้พระด้วยกันค่ะ นักท่องเที่ยวบางคนเริ่มทำท่าตามปลา บางคนก็หัวเราะออกมาเพราะท่าทางของทามและปลาดูตลกและน่ารัก กี้รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มสนุกมากขึ้น กี้หัวเราะและทำตาม ใช่แล้วค่ะ แล้วพอเราไปตลาดน้ำ ทำท่าถือของและซื้อของ พวกคุณจะได้ซื้อของฝากสวยๆมากมาย การใช้ท่าทางที่ตลกๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ทำให้ทัวร์เริ่มดำเนินไปได้อย่างราบรื่น นักท่องเที่ยวเริ่มเข้าใจและมีส่วนร่วมมากขึ้น พวกเขาหัวเราะและสนุกไปกับไกด์ทั้ง3คน ที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทัวร์เป็นไปอย่างสนุกสนานและมีชีวิตชีวา เมื่อถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน นักท่องเที่ยวและไกด์ก็ต้องเผชิญกับปัญหาใหม่ เพราะเมนูอาหารไทยที่มีชื่อเรียกยาวเหยียดนั้น ทำให้นักท่องเที่ยวไม่เข้าใจว่าจะสั่งอะไรดีทามพูดกับนักท่องเที่ยวและทำท่าเหมือนกินอาหาร อันนี้ spicy spicy ทำท่าปากร้อน If you like spicy, this one good. ปลาแสดงท่าทางทำข้าวผัด อันนี้ fried rice good, not spicy. นักท่องเที่ยวหัวเราะและพยักหน้าตามท่าทางของทามและปลา บางคนก็เริ่มทำท่าตามเพื่อให้ไกด์เข้าใจว่าพวกเขาต้องการสั่งอะไร กี้มองดูภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าแล้วรู้สึกว่ามันเป็นทัวร์ที่ตลกและอบอุ่นที่สุดที่เธอเคยมีมา กี้พูดกับทามและปลาเบาๆ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการใช้ท่าทางแบบนี้จะได้ผลดีขนาดนี้ ฉันว่าครั้งหน้าถ้าเรามีทัวร์แบบนี้อีก เร หาคงต้องเตรียมชุดประกอบฉากแล้วล่ะ ทาม หัวเราะ จริงด้วยครับพี่กี้คราวหน้าเราอาจจะต้องมีป้ายบอกเป็นรูปๆไปเลย ปลา ยิ้มกว้าง ฉันว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะกี้ทามฉันไม่เคยสนุกกับการทำงานแบบนี้มาก่อนเลย ทัวร์ครั้งนี้กลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความประทับใจ นักท่องเที่ยวทุกคนกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มและเรื่องราวที่น่าจดจำ และกี้ทามและปลาก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการแก้ปัญหาแบบสร้างสรรค์และไม่คาดคิดก็สามารถเปลี่ยนวันที่ยากลำบาก ให้กลายเป็นวันที่แสนสนุกได้